ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ <laughs> มันจังหอมฉุย อย่าดีกว่าไอ้น้อง อ้าว
เควกเควกสติมาเร ยม
อ้าวสามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับช่องครัวอิหนิงอีกแล้ว สวัสดีค่ะกลับมาพบกับฟ้าและครัวอิหนิงอีกแล้ว วันนี้แม่ฟ้าจะมาทำไข่ตุ๋นหม้อไฟกันค่ะ มีไข่ หมูสับเครื่องเทศก็คือพริกไทย ค่ะ แล้วฟ้ากินแล้วค่ะ อร่อย อิ่มมากเลยค่ะ อยากให้แม่ทำอีกจัง ไปดูได้เลยค่ะ
โอเค สวัสดีจ้าวันนี้นะคะ แม่จะมาทำไข่ตุ๋นหม้อไฟค่ะ ก็ได้สูตรมาจากคลิปนี้เลยค่ะของเชฟจำลองนะคะ เข้าไปติดตามกันได้นะคะ เชฟจำลองนะคะ สูตรไข่ตุ๋นหม้อไฟนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ
พอใส่ท็อปปิ้งไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ใส่ท็อปปิ้งไปก่อนนะ
ก็เริ่มจากไข่ไก่ห้าฟองค่ะ แล้วจากนั้นนะคะก็ตามด้วยนมโรงเรียนค่ะ อันนี้ก็คือที่จริงเขาใช้นมสด แต่อันนี้ได้นมโรงเรียนมานะคะ ประหยัดตังค์ดีนะคะ แล้วก็น้ำมันพืช หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทย หนึ่งช้อนชา รสดี ครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลปลายช้อน แล้วแม่จะใส่เกลือไปหยิบมือนึงด้วยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าการปรุงรสชาติแล้วก็สัดส่วนที่ใส่ลงไปเนี่ยจะไม่เท่ากับที่ในคลิปนะคะ จะน้อยกว่าค่ะ หลังจากปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปเทเลยค่ะ ในหม้อไฟนี่นะคะ จะเห็นว่าพอเทแล้วจะได้ไม่เกือบเต็มเห็นไหมคะ เพราะว่าสัดส่วนน้อยกว่า จุดด้วยแอลกอฮอล์เลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นแบบฟอยล์เนาะ อันนี้จะใส่ไปก่อนนะคะ สองก้อนแรกแล้วก็ปิดฝาค่ะ ไฟเริ่มแรงแล้วนะคะ พอไฟเริ่มอ่อนลงมาเราก็จะใส่ก้อนที่สามนะคะ ใส่ไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องเอาก้อนเก่าออกมาจ้ะ แล้วก็ก้อนที่สี่นะคะ อ่ะ ก้อนที่ห้านะคะ พอไฟเริ่มอ่อน โอ้ อันนี้แอลกอฮอล์มันไหลออกมาข้างนอกค่ะ พอไฟเริ่มอ่อนนะคะ เราก็จะใส่ก้อนใหม่เข้าไป นี่ใส่ไปห้าก้อนนะทุกคนไฟแรงมากเลย มาเปิดฝาหม้อเลยค่ะ มาดูนะคะ พอห้าก้อนเนี่ย ไข่ของเราเริ่มฟูขึ้นเห็นไหม อันนี้จะใส่เป็นหมูสับรวนกับพริกไทยนะคะ เกลือนิดหน่อย ท็อปปิ้งด้านบนเนี่ยแล้วแต่คนชอบที่จะใส่นะคะ ใส่กุ้งใส่ปูใส่ปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้ของ่ายๆนะคะ เป็นหมูสับรวนก็พอ ถ้าใครอยากให้ฟูก็ใส่น้ำลงไปเยอะกว่านี้ น้ำมันพืชลงไปเยอะกว่านี้นะคะ นมสดเยอะกว่านี้ แล้วก็ปิดฝาหม้อทิ้งไว้อีกแป๊บนึงสักหนึ่งนาทีก็พอ แล้วไฟเริ่มมอดลงมอดลง และเดี๋ยวเราก็จะมาตักกินกันค่ะ พอไฟมอดลงแล้วเนี่ย เจ้าตัว ไข่ตุ๋นเนี่ยมันก็จะค่อยๆยุบลงตามไปด้วยนะคะ จะเห็นรอยไหม้ด้านใน นะคะ เห็นขอบๆด้านในเห็นไหมคะ ตรงนั้นคือรอยไหม้นะคะ มาตักดูเนื้อกัน สูตรนี้นะจะบอกว่าเนื้อมันเด้งดึงเด้งดึงมากเลย ขนาดตักออกมานี่นะคะ นี่พยายามที่จะแบบว่า สะบัดช้อนอะเขย่าช้อนอะให้ดูเนื้อนะคะ ที่มันย้อยลงมา ดูสิคะว่า มันไม่หลุดลงไป คือมันไม่ถึงกับเละ แล้วมันก็ไม่แห้งไป มันดึงๆ แล้วมันนิ่มมากเลยเวลากินนะ ทุกคนเห็นปะ มันดึงๆอะ เด็กๆชอบมากเลยนะคะเนี่ย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปแล้วค่ะ